สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาลองมาม่าเกาหลีที่ตอนนี้กำลังฮอตฮิตมากในกระแสโซเชียลใน YouTube นะคะ ก็คือแตน นี่นะคะ เป็นหน้าตาของมาม่าเกาหลีที่เขาว่าเผ็ด เผ็ดมาก เอ่อ เป็นชื่อยี่ห้อซัมยังนะคะ Hot Chicken เป็นราเมงแบบแห้งนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองทำดูและลองชิมดูว่ารสชาติจะเป็นยังไง อันนี้คือด้านหลังนะคะ ก็จะมีบอก อ่าว่า เป็นของเกาหลี เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำเลยนะคะ อันดับแรกนะคะ เราก็จะมาตัด ดูข้างในก่อน ข้างในก็จะเป็นเส้นมาม่า เส้นใหญ่ๆหน่อยนะคะ แล้วก็จะมีซองเครื่องปรุง ซองเครื่องปรุง อันนี้ ก็จะเป็นส่วนของอที่โรยนะคะ เป็นงา รู้สึกจะเป็นงากับผัก อบแห้งที่โรย แล้วก็อีกซองนึง อันนี้ ก็คือจะเป็นซอสรสเผ็ดของเกาหลีนะคะ เดี๋ยวเราจะมาต้มเส้นกันเลย จะถอดออกมาเส้น หน้าตาเป็นอย่างนี้ อุ้ยกระจัดกระจายไปหน่อย นี่นะคะ ก็ ค่อนข้างจะใหญ่มาก เส้นใหญ่ใหญ่กว่ามาม่าเรา มากค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการต้มเส้นกันเลยนะคะ ตอนนี้เราก็มาต้มเส้นกันนะคะ ดูจาก มาม่าเรารู้ได้เลยนี่หม้อก็ค่อนข้างใหญ่ ไม่จุนะคะ เดี๋ยวต้องรอให้ มันยุบตัวลงไปก่อน เดี๋ยวเราค่อยมาดูตอนที่สุกกันแล้ว อันนี้นะคะก็เป็นเส้นที่เราลวกไว้แล้ว หลังจากนั้นเราจะมาใส่เครื่องปรุงนะคะ อันดับแรกก็เป็นตัว ผักอบนะคะ แล้วก็งา อ๋อ มันคือสาหร่าย สาหร่ายอบแห้งนะคะ ที่หั่นเป็นฝอยๆ แล้วก็ทีเด็ดของเราก็คือตัว พริก รสซอสรสเผ็ดของ เกาหลีนะคะ อืม กลิ่น กลิ่นคล้ายน้ำพริกเผา รูด ให้หมด โอเค จากนั้นเราก็ คลุกนะคะ สีมันจัดจ้านมาก อยากจะรู้ว่า รสชาติมันจะเผ็ดขนาดไหน เพราะเห็นคนรีวิวว่าเผ็ดมาก แต่ว่าบอกไว้ก่อนว่าเป็นคนที่ กินเผ็ด ก็เลยไม่รู้ว่าจะเผ็ดหรือเปล่า แต่เส้นนี้ค่อนข้างจะ ใหญ่มาก เส้นจะหนา อ่ะ หน้าตาก็ประมาณนี้ ให้ดูใกล้ๆ น่ากินไหมอ่ะ เดี๋ยวเรามา ลองชิมดีกว่า ว่ารสชาติจะเป็นยังไง จะเผ็ด เหมือนที่ใครๆเขาบอกหรือเปล่า เพราะอันนี้จะเป็น challenge ที่เห็นใน YouTube แล้วก็จะ จะไม่ค่อยมี เขาบอกว่าการกินนี้ห้ามกินน้ำ ต่อไป อืม สำหรับตัวเองคิดว่ามันไม่เผ็ด กลิ่นมันออกคล้ายๆกับ น้ำพริกเผาอ่ะ ประมาณอารมณ์น้ำพริกเผาเราอ่ะ อันนี้ บอกก่อนเลย มันไม่เผ็ดจริงๆอ่ะ ขอใส่พริกป่นเพิ่มเลย เป็นคนกินเผ็ด ประมาณนึงก่อน อาจจะมีหลายๆคนที่ไม่ทานเผ็ด ก็เลยว่าเผ็ด แต่สำหรับตัวเองนี้ รู้สึกไม่เผ็ดอ่ะ รู้สึกว่า ต้องใส่พริกเพิ่มอ่ะ อ๋อ ถ้าใส่พริกไทยหน่อยก็น่าจะอร่อย เส้นมันหนึบๆดี แต่ ไม่เผ็ดอ่ะ เกาหลีทำเผ็ดกว่านี้ได้ไหมอ่ะ ไม่เผ็ดเลยอ่ะ โอเค บ๊ายบาย ไปละ ก็เดี๋ยวจะ ไปลิ้มชิมรสกับ มาม่าเกาหลี ที่เพิ่งเคยลอง ก็เห็นหลายๆคนทำกัน ก็เลยอยากลองว่าอยากรู้รสชาติมันจะเผ็ดอย่างที่หลายคน เขาบอกมาหรือเปล่า สรุปก็คือสำหรับตัวเองไม่เผ็ดเลยค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย